ครับต่ออีกนิดนึงนะครับ พอดี มันหลุดครับ แล้วก็ ก่อนจะปั้นนะครับทากาวเสร็จแล้วเราก็ต้อง เอาปูนนะครับ ใส่น้ำนะครับเนี่ย ขยำกับน้ำนะครับ ขยำให้มันนิ่มๆ ครับ มันจะได้ไม่แห้งเร็วนะครับหน้าปูน นะเราก็ป้ายไปก่อนรอบนึงครับผม ป้ายไปเลย เนี่ยครับ นี่คือขั้นตอนก่อนจะปั้นนะครับ สนใจปูนหรืองานปั้นก็ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ คิดเหมือนว่า เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้นะครับ เป็นคนที่ชอบศิลปะลายไทยเหมือนกันชอบงานปั้นเหมือนกัน ไม่ซื้อหรือไม่อะไรไม่เป็นไรครับถ้าไม่เข้าใจก็ โทรมาหรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้อีก ข้างล่างอีกทีนะครับ ผมจะบอกเผื่อใครที่ กดดู ด้านล่างคลิปไม่เจอ เกิดกดไม่เป็นนะครับเพราะมีบางคนก็โทรมาบอกกดไม่เป็น เบอร์โทรผม 081 382 2389 นะครับ 081 382 2389 นี่คืองานปั้นป้ายวัดลำโพนะครับ ป้ายโรงเรียน สร้างโรงเรียนใหม่ เนี่ยครับป้ายแบบนี้นะครับ ป้ายไปเลยป้ายไปให้ทั่วเลย ถ้าเราอยากให้งานเรียบร้อยนะครับเนี่ยพอเวลาเราป้ายเสร็จนะ เราก็เอาแปรงมาปัดด้านข้าง งานมันจะเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมตอบ คอมเมนต์ช้าหรือว่า บางทีโทรมาไม่ติดก็ขอโทษด้วยนะครับ บางทีโทรศัพท์ก็ ลูกก็เล่นบ้างนะครับบางทีโทรมาไม่เจอช่างก็มี <laughs> ถ้าตอนเย็น โทรมาเจอทุกวันนะครับ ทำสุ่มบางทีก็ไปทำสุ่ม ตอนเย็นนะครับบางทีก็โทรศัพท์ไปให้ลูกเล่นก็ไปทำสุ่มโทรมาก็ไม่เจอต้องขอโทษนะครับ เลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ทำสุ่มแล้วก็ ขายลอตเตอรี่ด้วย เอาทุกอย่างครับ กลางวันก็ปั้นลาย ถ้ามีปัญหา อะไรไม่เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ซื้อปูนไปแล้วหรือสนใจอยากจะซื้อ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลย มีปัญหาเกี่ยวกับปูน อะไรเงี้ย เกี่ยวกับงานเงี้ย แต่ผมถ้าโทรติดต่อมาให้ไปปั้นให้อ่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆงานชิ้นเล็กเงี้ยครับผมไปให้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ ไปไม่ได้ครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับผมทำเป็นทีม ถ้าไปก็จะเป็น ตัวอย่างไม่ดีของทีมนะครับ เราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาคนอื่นเขาก็ทำเหมือนเราได้งานก็จะเสียไปทั้งระบบ เพราะเรามี เป็นทีมนะครับทำกันเป็นทีมงาน ไองานปั้นพวกนี้ผมเคยลงไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้อธิบายขั้นตอนเฉยๆวันนี้ผมจะมา อธิบายแค่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ ส่วนงานปั้นก็ไปไล่ดูคลิปด้านล่างนะครับ เพราะมันจะซ้ำกันเยอะ งานก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็ทำซ้ำกันอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นแล้วมันก็ เหมือนกันนะครับ ทำซ้ำกัน ต่างแค่ว่า พลิกแพลง เอาตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้เอาตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นเฉย ส่วนกระหนกก็กระหนกเหมือนกันครับดอกพุตานก็ดอกพุตานเหมือนกัน ปั้นเถาก็เถาเหมือนกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็แชร์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงงานที่ผม หัดปั้นแรกๆไว้ให้เป็น ยังไงเป็นแรงบันดาลใจครับสำหรับคนที่กำลังหัดปั้นนะครับ เพราะผมปั้นแรกๆอ่ะดูไม่ได้เลยครับ ก็ใช้ความฝึกฝน ใช้ประสบการณ์ถึงจะออกมาได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็พอดูได้ไม่ขี้เหร่เกินไป อันนี้ก็พอดูได้ แต่เมื่อก่อนนี่ยอมรับเลยกระหนกไม่เป็นกระหนกเลยครับเดี๋ยว วันไหนว่างเนี่ยผมไปถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ก็ ปั้นทับได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยว เถานะครับส่วนเถา นี่ผมคิดว่ายังไม่ได้ทำลงเลยนะครับ ปั้นเถา นะครับ เถานี้ เดี๋ยว มันใช้เวลาครับเดี๋ยวใน มีปั้นอีกแล้วผมจะทำลงนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ